เด็กๆจะรู้จักโควิด สิบเก้า แค่ไหน
ถ้าแบบว่าเราติดโควิดขึ้นไปแล้วก็จะไม่สบาย แล้วก็จามมีน้ำมูก แล้วก็ลิ้นไม่รับรส คนอื่นติดได้ถ้าไม่ใส่แมสแล้วก็ไม่ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ล้างสเปรย์ สมมติมีเพื่อนนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ เราต้องนั่งห่างๆกัน จะได้น้ำลายไม่กระเด็น แล้วก็ต้องใส่แมส
รู้สู้ได้จะพาไปอัปเดตสถานการณ์โควิดในเด็ก เพื่อที่จะรู้และสู้ไปด้วยกัน
เด็กมีโอกาสติดโควิดมากน้อยแค่ไหนครับ และที่เขาบอกว่าถ้าเด็กติดโควิดจริง อาการจะไม่รุนแรงจริงหรือเปล่าครับ
เราจะไปหาคำตอบกับคุณหมอ นายแพทย์ปิยวุฒิ กรีธาภิรมย์ กุมารแพทย์และแพทย์เฉพาะทางโรคภูมิแพ้ โรงพยาบาลเจ้าพระยา
สำหรับข้อมูลในเด็กเนี่ยเราพบว่าตอนนี้มีการติดในเด็กมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือช่วงประมาณสามเดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับมีเด็กติดไปทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับพอมีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าเข้ามาช่วงสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ของเดือนกรกฎาคมนะครับมีเด็กติดเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละประมาณ หมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คนซึ่งนับว่าเป็นอัตราที่สูง แต่อย่างไรก็ตามนะครับส่วนใหญ่นะครับเด็กประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะมีอาการไม่รุนแรงหรือไม่มีอาการเลย ในขณะที่ส่วนน้อยนะครับที่อาจจะมีอาการที่รุนแรงเพิ่มขึ้นซึ่งเราพบว่าเด็กแต่ละคนที่มีอาการรุนแรงเนี่ยมักจะมีโรคประจำตัวอยู่เดิมเช่นเป็นเด็กที่มีโรคทางเดินหายใจเรื้อรังเป็นเด็กที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่าเป็นเด็กที่มีความอ้วนนะครับรวมทั้งเด็กที่มีอายุน้อยกว่าหนึ่งปีทั้งนี้เป็นเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันนะครับของเขายังทำงานได้ไม่เต็มที่
และวัคซีนโควิดสำหรับเด็กมีหรือยังครับ แล้วเราจะดูแลเด็กเพื่อไม่ให้ติดโควิดได้อย่างไรครับ
ในประเทศไทยเราได้นำไฟเซอร์เข้ามานะครับเพื่อจะฉีดในเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปโดยที่กลุ่มแรกที่จะได้ก็คือเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวนะครับกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคในเมื่อเด็กเนี่ยยังไม่สามารถรับวัคซีนได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นแล้วเราก็จะต้องป้องกันพวกเขาสำคัญเลยก็คือผู้ปกครองนะครับตัวผู้ปกครองเองเนี่ยก็ต้องไม่พาเชื้อเข้าบ้านหมั่นล้างมือนะครับใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็รับวัคซีนนะครับส่วนตัวเด็กเองเนี่ยเราก็จะต้องสอนให้เขาทำเช่นเดียวกันนะครับก็คือการล้างมือนะครับการรู้จักแยกของใช้ส่วนตัวลดการออกนอกบ้านส่วนการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับเราจะแนะนำให้ใช้เฉพาะในเด็กอายุสองปีขึ้นไปถ้าอายุน้อยกว่านั้นอาจจะเกิดปัญหาต่อระบบทางเดินหายใจได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสอนให้เด็กนะครับเขามีความตระหนักรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของการทำตามนโยบายหรือมาตรการพวกนี้นะครับเพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคนะครับขอบคุณมากครับ
จากผู้ป่วยโควิดทั้งหมด เด็กถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำที่มีเพียงราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดเชื้อจากผู้ติดเชื้อทุกวัย และเด็กที่ติดเชื้อจะมี แปดสิบถึ ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่แสดงอาการ มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อเด็กที่มีอาการรุนแรง โดยมักเป็นเด็กที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เจ็ด โรค ดังนั้นเด็ก สิบสอง ปีขึ้นไปในกลุ่มเสี่ยง เจ็ด โรค จะต้องรีบเข้ารับวัคซีน และคาดว่าช่วงปลายปี วัคซีนสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี จะถูกรับรองให้ใช้งานได้ทั่วโลก ทั้งนี้การป้องกันที่ดีที่สุดในช่วงนี้ คือพ่อแม่ผู้ปกครองควรดูแลเด็กเป็นพิเศษ โดยยึดหลัก เว้นห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ถือหลักรักสะอาด และปราศจากแออัดทั้งในบ้านและนอกบ้าน หากเด็กได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วย หรือครอบครัวติดเชื้อแล้วไม่มีผู้ดูแล สามารถแจ้งข้อมูลมายังศูนย์ช่วยเหลือเด็กโควิด สิบเก้า โดยแจ้งผ่าน ไลน์ at safekids โควิด สิบเก้า หรือสายด่วน ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชัวร์แน่ แชร์ได้